ให้แด่ หวัดดีหลานๆทุกคน ช่วงนี้หนาวมากๆ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน ก๋งดูข่าวต่างประเทศ ซีกโลกตอนบนหนาวมากๆ หนาวชนิดที่สาดน้ำขึ้นไป แข็งตัวกลางอากาศ น้ำตกหลายแห่งก็กลายเป็นน้ำแข็ง ถนนหนทางฟุตบาทลื่น รถวิ่งไม่ได้ คนก็เดินไม่ได้ หกล้ม <laughs> ต้องคลานเอาฮะ อะไรจะป่านนั้น เขาว่ามันหนาวสุดขั้วในรอบในรอบเจ็ดสิบปีเลย ตอนนั้นก๋งก็ยังไม่เกิดเลย <laughs> เอาละคลิปนี้เรามารู้จัก ความรักในพระเยซูคริสต์กัน สำหรับคนที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซู เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเข้ามาในวิญญาณของเรา เป็นเพื่อนซีปึกกับเรา ไปตลอดชีวิต หลานๆก็คงบอกว่า ต้อนรับพระเยซูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อย่าลืมว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือของขวัญ ที่พระเจ้าประทานให้เรา แต่มันมาในรูปของเมล็ด เหมือนเมล็ดที่ฝังลงในดิน แรกๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อเมื่อความอุ่นของดิน ความชื้นของน้ำที่อยู่ในดิน เมล็ดก็จะค่อยๆแทงรากออกมา แล้วใบอ่อนก็จะค่อยๆแทงยอดขึ้นมาบนดิน แล้วค่อยๆเติบโตแตกกิ่งก้านสาขา อย่างรากลึก ไปพร้อมกับการเกิดดอกออกผล <coughs> นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของพระเจ้า เราจะไปบังคับให้ต้นไม้มันโตเร็วๆก็ไม่ได้ หรือจะบังคับให้มันแคะแกนก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ขบวนการทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไป ตามจังหวะชีวิตของมัน ชีวิตคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน ตอนที่ก๋งตัดสินใจต้อนรับพระเยซู ที่แรกก็ไม่เห็นมีอะไรเหมือนกัน มีอยู่อย่างเดียวคือ หิวกระหาย อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็ตะบี้ตะบันอ่านไบเบิลชนิดหามรุ่งหามค่ำเลย ว่างเมื่อไหร่ก็อ่านเมื่อนั้น จนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โอ้ พ่อเหล่านี้ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้ว เราเป็นลูกพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือพระใดๆในจักรวาล ก๋งเคยมีห้องพระที่กราบไหว้ทุกเช้าทุกเย็น ไปไปมามาก็ไม่รู้จะกราบไปทำไม มันจำเจซ้ำซาก ไม่มีความรู้สึกนะ ไม่เหมือนตอนนมัสการพระเจ้า มันมีรสชาติหลากหลาย เรานมัสการกราบไหว้พระเจ้าที่มีชีวิต พูดคุยกันได้ ใหม่ๆก๋งเคยอธิษฐานขอนั่นขอนี่ แล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน <laughs> ฟุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ขออีก ทีนี้ขอตะพึดตะพือ อ่าทีนี้พระเจ้าเงียบแฮะฮะ เพราะเราขอไม่ถูกวิธี เหมือนเด็กอ่าเหมือนเด็กๆที่ขอนั่นขอนี่กับพ่อแม่ บางอย่างท่านก็ให้บางอย่างก็ไม่ให้ เพราะไม่สมควรได้รับ <coughs> คริสเตียนเราก็เป็นเช่นนี้แหละ ค่อยๆเติบโตฝ่ายวิญญาณ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะ อย่าลืมคริสเตียนไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเยซูคริสต์ เราอยู่ในความรักของพระเยซูคริสต์ เราเป็นลูกแกะของพระเยซู พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงดู <coughs> อุ้มชูฟูมฟักเรา ด้วยความรักความเอาใจใส่ กินน้ำก่อน ก๋งเคยฟูมฟายน้ำตา ฟ้องร้องพระเจ้าสารพัด เคยต่อว่าต่อขานพระเยซู เคยทุ่มเถียงเกี่ยงงอนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ คือขบวนการการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เหมือนเด็กที่ดื้อดึงเถียงพ่อเถียงแม่ ก็อาจจะต้องถูกตีถูกสอนถูกตักเตือนบ้าง แต่ในที่สุดพ่อแม่ก็โอบกอดลูกด้วยความรัก ความเอ็นดู ความเอาใจใส่ คริสเตียนเราเหมือนกัน ถ้าดื้อดึงไม่เชื่อฟัง ก็ต้องถูกตีบ้าง ขนาบบ้าง แต่ในที่สุด พระเยซูก็จะหนุนจิตชูใจ ปลอบประโลมใจเราด้วยความรัก นานวันเข้า ก๋งก็ไม่อยากเข้าห้องพระ เพราะมันจืดชืดไร้รสชาติ ไม่เหมือนตอนนมัสการสรรเสริญพระเจ้า บอกรักพระเยซู พูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัน Amazing ตลอดเวลา ฮะ ก๋งก็ไปบอกอาจารย์ที่โบสถ์ว่าจะทำยังไงดีกับห้องพระ เหมือนอาจารย์จะรู้ว่าถึงเวลาแล้ว บอกเพียงว่าเดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็นัดวันเวลามาที่บ้าน อาจารย์เข้าไปในห้องพระอธิษฐานสักพักหนึ่ง แล้วก็เก็บรูปเคารพทุกชิ้นออกจากห้อง ก๋งเองใจหายแวบ แต่ก็ไม่ว่าอะไร ก็ไม่รู้อาจารย์เอาสิ่งที่ก๋งเคยสักการะบูชาไปไหน ไม่ได้ถามนะ ตั้งแต่วันนั้นมาก๋งก็รู้สึกโล่ง ไม่เป็นภาระอีกต่อไป ซึ่งนี่ก็คือขบวนการเติบโตฝ่ายวิญญาณอีกระดับหนึ่ง ก็เหมือนต้นไม้จากเมล็ดเป็นต้นอ่อน แล้วก็โตขึ้นกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แตกดอกออกผลในที่สุด ชีวิตคริสเตียนก็ไม่แตกต่าง ค่อยเป็นค่อยไป มีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้น รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น รักพระเยซูมากขึ้นมากขึ้น ปองดองกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้น ดื้อดึงน้อยลง เชื่อฟังมากขึ้น ไม่มีกฎข้อบังคับอย่างศาสนา แต่เป็นกฎของความรักล้วนๆ เมื่อเรารักพระเจ้ามากขึ้น เราก็รักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เหมือนที่พระเจ้าเห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วก็เข้าใจพระเจ้า ที่เห็น ที่รักคนอื่น เห็น คุณค่าของคนอื่น เหมือนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา พระเจ้ารักมนุษย์ทุกคน เข้าใจทุกทุกคน เมื่อเราเข้าใจในความรักของพระเจ้า เราก็จะพยายามเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น ให้อภัยคนอื่น และรักคนอื่นได้ในที่สุด นี่คือขบวนการของฝ่ายวิญญาณ นี่คือผลของพระวิญญาณ ที่จะเกิดขึ้นกับเราคริสเตียนทุกคน บางคนเกิดผล สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า ร้อยเท่าบ้าง คริสเตียนแต่ละคน เกิดผลช้าบ้าง เร็วบ้าง เหมือนเมล็ดมะม่วง เมล็ดแตงโม ก็เกิดผลเร็วไม่เท่ากัน แต่ยังไงก็ต้องเกิดผลจนได้ แต่ผลจะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง เอาไว้มีโอกาส <coughs> ก๋งจะขยายความเรื่อง ผล สามสิบเท่า หกสิบเท่า ร้อยเท่า <laughs> ผมก็พามไปเรื่อย เดี๋ยวก็ พระเจ้า เดี๋ยวก็พระเยซู เดี๋ยวก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ งงไหมหลานๆ อยากหาย <coughs> อยากหายงง ให้ไปดูในเพจก๋งพาไป ในคลิปเรื่องการทำงานของพระเจ้า ก๋งพูดเรื่องพระเจ้าสามพระภาคไว้ในคลิปนั้นเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก๋งขอฝากไบเบิล หนังสือยอห์น บทที่สามข้อที่สิบหก สิบเจ็ด ว่าดังนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก มิใช่เพื่อลักพิพากษาโลก ไม่ไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก <coughs> แต่เพื่อช่วยกู้โลก ให้รอดโดยพระบุตรนั้น <coughs> จำไว้ว่า พระเจ้าไม่ได้มาพิพากษาโลก ไม่ได้มาพิพากษามนุษย์ แต่มาชำระล้างบาปให้เรา ปลดปล่อยเราออกจากการผูกมัดของศาสนา เข้าสู่ความรักของพระเจ้า บาย